เปิดค่าตั๋วเข้าชม นาโอยะโดแนภาคที่สอง โดยล่าสุดได้มีการประกาศราคาจำหน่ายบัตรเข้าชม มวยในรายการศึกล้มแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวท ในวันอังคารที่ เจ็ด มิถุนายนนี้ ที่เวทีไซตามะซูเปอร์อารีนาระหว่างมอนสเตอร์นาโอยะ อิโนอุเอะเจ้าของเข็มขัดซูเปอร์เวิลด์แชมเปี้ยน ดับเบิลยู บี เอ และแชมป์โลก ไอ บี เอฟ เดอะริง กับคู่ปรับเก่า โนนิโต้ โดแนจูเนียร์แชมป์โลกรุ่นเดียวกันของ ดับเบิลยู บี ซี ชาวฟิลิปปินส์ โดยราคาเข้าชมที่ราคาสูงที่สุดก็คือ Special Ringside หรือ เอส อาร์ เอส จะอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น เยน ซึ่งแพงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการมวยโลกญี่ปุ่น เทียบเท่าชั้น เอส อาร์ เอส หรือ Ringside A ของรายการ Prime Video Presents Live Boxing ครั้งที่หนึ่ง ในวันที่ เก้า เมษายนนี้ ที่มีเรียวตะมูราตะกับเกนาดีโกรอบกินเป็นคู่เอกนั่นเอง โดยสรุปแล้วราคาค่าบัตรเข้าชม มวยรายการนี้นั้น ก็เหมือนและเท่าๆกับรายการมูราตะโกรอบกินทุกประการก็คือ ที่นั่ง ringside พิเศษ เอส อาร์ เอส หรือ Ringside A ราคา สองแสนสองหมื่น เยน หรือประมาณ หกหมื่นห้าสิบหก บาท ที่นั่ง ringside B ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เยน หรือประมาณ สามหมื่นยี่สิบแปด บาท ที่นั่งธรรมดา A ราคา เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เยน หรือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันสิบเก้า บาท ที่นั่งธรรมดา B ราคา ห้าหมื่นห้าพัน เยน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสิบสี่ บาท ที่นั่งธรรมดา C ราคา สามหมื่นสามพัน เยน หรือประมาณ เก้าพันแปด บาท ที่นั่งธรรมดา D ราคา สองหมื่นสองพัน เยน หรือประมาณ หกพันห้า บาท และที่นั่งธรรมดา E ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เยน หรือประมาณ สามพันสอง บาทนั่นเอง